ศิลปะญี่ปุ่น งดงามในความไม่สมบูรณ์ ถ้าพูดถึงศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์ในแถบเอเชีย คงหนีไม่พ้นศิลปะญี่ปุ่น ศิลปะญี่ปุ่นเริ่มต้นจากวัฒนธรรมแบบแสงจันทร์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากจีน และจากวัฒนธรรมสู่แนวความคิดทางศิลปะ ความกลมกลืนกับธรรมชาติ ประกอบด้วย วาบิซาบิ ความงามที่ไม่สมบูรณ์แบบ หมายถึง ความงามที่ไม่สมมาตร และไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เช่น แก้วชาที่แตกร้าว ชามที่บิดเบี้ยว เมียบิ ความงามจากการขัดเกลา เกี่ยวข้องกับการชื่นชมวงจรของชีวิต ที่มีการเกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยความเศร้า แต่ก็ซาบซึ้งในความไม่ยั่งยืนนั้น จึงทำให้เกิดเทศกาลการชมดอกไม้ในประเทศญี่ปุ่น อิกิ ความงามอันซื่อตรง หมายถึง ความงามอันแท้จริง ที่ไม่ได้รับการปรุงแต่งเสริมเพิ่มเติม จะยกย่องธรรมชาติความเป็นมนุษย์ ไม่มีจริต ใช้อธิบายถึงมารยาท ความเรียบร้อย ความงามอันปราณีต ยูจิน ความงามที่เกินเอื้อนเอ่ย หมายถึง สิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงภูตผีปีศาจแต่อย่างใด ยูจิน คือประสบการณ์การซาบซึ้งกับความงามที่ประสบพบเจอ ซึ่งบางทีเราไม่สามารถอธิบายความงามนั้นได้ เช่น แสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ที่ลับตาไปหลังยอดเขาที่ปกคลุมไปด้วยดอกไม้ เอนโซ วงกลมแห่งสรรพสิ่ง ความงามอันสุนทรียะความงามของญี่ปุ่น ที่รวมทุกอย่างไว้ในหนึ่งเดียว ศิลปะอันโด่งดังของญี่ปุ่นคงหนีไม่พ้นยุคสมัยของเอโดะ ศิลปินที่โด่งดังของยุคนั้นคือโฮคุไซ ผลงานในยุคสมัยนั้นเกือบทั้งหมดล้วนมาจากชายผู้นี้ แต่น่าเสียดายผลงานของเขาได้ออกมาเผยแพร่สู่โลกภายนอก หลังจากที่เขาเสียชีวิตได้2 ปี ลักษณะงานในยุคนั้นเป็นภาพพิมพ์แกะไม้ หรือเรียกว่ายุกิโยเอะ ศิลปะชนิดนี้โด่งดังมาก จนได้มีศิลปินโด่งดังจากฝรั่งเศส นั่นคือฟินเซนต์ วิลเลียม ฟันคอก ได้นำผลงานของเขามาคัดลอกและเผยแพร่ ความอ่อนช้อยของร่างกาย ความพลิ้วไหวของลายผ้า คมดาบจากการขัดเกลา เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่แสดงออกได้อย่างครบถ้วน มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร และทรงคุณค่ายิ่งเมื่อพูดถึงความงามที่คุณจะได้รับ นั่นคือศิลปะญี่ปุ่น